สร้างลวดลายเรขาคณิตอย่างง่าย Adobe Illustrator นะครับ อันนี้เป็นลวดลายที่สร้างมาจากสี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยครับ เริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นเราก็มาเริ่มที่เครื่องมือ Rectangle Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างสี่เหลี่ยม ถ้าเรากดชิปมันจะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ ซึ่งมีทุกด้านเท่ากันนะครับ พี่จะสร้างสัก ประมาณนี้ จากนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ มาที่เครื่องมือ Selection Tool คลิกทิ้งไปครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็มาเลือกแบบนี้นะครับ เอาเครื่องมือ Selection Tool มาวาง ให้มันเกิดลูกศรโค้งๆแบบนี้ แล้วก็จับหมุนให้ส่วนที่ปลายแหลมชี้ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นเราก็เลือก วัตถุชิ้นนี้เอาไว้ กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากสี่เหลี่ยม เป็นการ Copy มาอีกหนึ่งอัน ให้มันซ้อนทับกันแบบนี้นะครับ มีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ปล่อย หลังจากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool เลือกแบบนี้ครับ กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป แล้วก็เลือกเอาไว้นะครับ เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้มาที่ Effect Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้ติ๊ก Preview Scale พี่จะป้อนค่า Horizontal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Vertical ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือพี่ต้องการลด นะครับ วัตถุชิ้นนี้ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเพิ่มมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีการซ้อนทับกัน เพราะฉะนั้นพี่จะลดลงไปเหลือสัก ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ลองดูนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆดู มันไม่ซ้อนทับกันแล้วนะครับ หลังจากนั้น เมื่อป้อนค่าแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ตรง Copy พี่จะลองเพิ่ม เป็น สาม Copy แบบนี้ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆ มันก็จะได้ลักษณะของงานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสองนะครับ ลองเปลี่ยนค่าตัวเลขแล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆ พี่ว่าสามสวยกว่า เปลี่ยนกลับไปเป็นสามนะครับ คลิกพื้นที่ว่างๆนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็คลิกโอเคออกมา จากนั้นเราก็คงยังเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้นะครับ มาที่ Object มาที่ Pattern มาที่ Make ตรง Name นะครับ พี่จะเขียนว่า New Pattern เป็นเจ็ดแล้วกันนะครับ ท้ายๆพี่จะเลือกเป็น Brick by Raw นะครับ ส่วน Width ตั้งค่าไว้เท่านี้ แต่ Height พี่เอาเมาส์มาคลิกแบบนี้ แล้วก็ scroll เมาส์ลง ให้มันลดช่องว่างนะครับ ลดช่องว่าง เหลือน้อยๆนะครับ สักประมาณ ประมาณแบบนี้ สักประมาณนี้นะครับ จากนั้นตรง Copy พี่ก็จะเลือกสักประมาณ ห้าคูณเจ็ด แบบนี้ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็กดคำว่า Done นี่นะครับ สำหรับวัตถุชิ้นนี้เราจะลบทิ้งไปเลยก็ได้ หรือจะเก็บไว้ก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูการสร้าง เรามาดูว่าแพทเทิร์นของเราออกมาเป็นยังไงนะครับ พี่จะเลือก Rectangle Tool นะครับ เลือกสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน เท่ากับหน้า Artboard สี่เหลี่ยมอันนี้มี stroke เป็น None Fill เราก็เข้ามาเลือกในนี้นะครับ New Pattern เจ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็เลือกไปเลยครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ แพทเทิร์นที่สร้างด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่ทำง่ายๆด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ นี่นะครับ สร้างลวดลายเรขาคณิตอย่างง่าย Adobe Illustrator ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ